สมมุติเรา เค้นแหลมหน่อย ไม่อยากเค้นเยอะเดี๋ยวลูกค้าไปฟังก็เค้นอยู่ดีแหละ นะครับเบสเค้นนิดนึงดูนะ โอ้โห
พลัดพรากไกลคู่
เป็นก้อน
ยิ่งอยู่
มาแล้วครับสำหรับใครที่ชอบ MACKIE นะครับเสียงแบบ MACKIE สดๆแต่อยากได้แบบมีเอฟเฟกต์ต้องตัวนี้ครับ TAPCO MIX 220 FX นะครับหลายๆคนบอก TAPCO ไม่รู้จักแต่ผมบอกได้เลยว่าหลายๆคนก็รู้จัก TAPCO กับ MACKIE บริษัทพี่บริษัทน้องสไตล์เสียงเหมือนกันเดี้ยนะครับตัวนี้ขายไวมากนะครับเพราะว่าหายากแล้วก็สีสันเขาเนี่ยสวยนะครับ สวยมากๆขอบข้างๆเนี่ยโลหะ เครื่องตัวนี้สวยกิ๊บเลยเห็นไหมครับ สวยมากอะ แท้แน่นอนสวยแล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยตัวนี้ล่ำลือเลยว่าดีเราไปดูเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าเสียงเอฟเฟกต์เขาจะดีขนาดไหนให้ดูกันใกล้ๆสภาพนี้แบบว่านางฟ้ายังอายเลยนะครับตัวนี้ MACKIE TAPCO ดีไซน์สวยๆนะครับสไลด์เนียนๆหนึบๆใหม่หมดนะครับ เล่นง่ายเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ใครที่ชอบร้องเพลงใช้งานบรรยายเทศแหล่หมอลำทำขวัญเดี๋ยวเรามาฟังตรงนี้กันนะครับไปกันเลยครับ และนี่นะครับเป็น TAPCO MIX ก็คือ Mix 202 FX นั่นเองแนวเสียงเขาก็จะสดๆพุ่งๆชัดๆตึบๆแบบ MACKIE เป๊ะทุกประการ การดีไซน์สวยเวอร์อลังการน่ารักสีเหลืองสดนะครับไปวางตรงไหนก็เป็นจุดเด่นที่ตรงนั้นนะครับ และภาคไมค์เขา perfect มากเยี่ยมมากคมชัดมาก ใช้พูดใช้บรรยายใช้ประชาสัมพันธ์ร้องเพลงคือดีหมด MACKIE เขาเด่นตรงนี้ TAPCO เลยได้อานิสงส์นั้นมาด้วยนะครับ นี่ gain นะครับ low cut ตัวนี้ลงให้ 75 เฮิรตซ์ซึ่งตัดเบสได้ดีมากนะครับตัดได้เกลี้ยง EQ มีอยู่ 3 เม็ด Low Mid High นะครับตัวนี้ Aux มีให้ 1 Aux Monitor นะครับเอฟเฟกต์นอกคือสีเหลือง นะครับอยู่ในโปรแกรมนี้ นะครับนี่โปรแกรมตรงนี้เลยเราสามารถเลือกโปรแกรม เลือกลักษณะหางเสียงนะครับ Effect Input ตัวนี้คือความดังของเอฟเฟกต์เข้ามานะครับเช่นเราเปิดเอฟเฟกต์ตรงนี้ปึ้งสีเหลืองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โปรแกรมนี้สมมุติเราเลือกหางก็คืออย่างนี้เช็ค one เนี่ยลองดูนะเช็ค one แล้วแต่เราชอบตรงนี้ ว่าเราจะเอาระดับไหนนะครับ ตรงนี้เราเลือกได้แล้วเวลา effect mute ก็คือสมมุติเราหยุดพูดพิธีการเราตัดได้ตัดขาดไปเลยนะครับพิธีการเราก็จะไม่ใช้ใช่ไหมพอเราปล่อยปึ้ง วันนี้วันดีปีใหม่ ท้องฟ้าแจ่มใส <laughs> ไม่ใช่นะครับประมาณนี้เห็นไหมเสียงดีมากเอฟเฟกต์มันดีจริงๆนะแล้วก็ใช้ได้เลยทุกงานนะครับ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วและไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอจะผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ เนี่ยได้เรื่องเลยนะเสียงมันโอ้โหสุดๆจริงๆแล้วมันเล่นง่ายเพราะมันไม่มีปุ่มอะไรเยอะแยะมัน control ง่ายด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้ภาคไมค์เอฟเฟกถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังเพลงชัดแน่นละเอียดมากนะครับเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับใครที่ใช้ประมาณ4ไมค์2สเตอร์ถ้าร้องเพลงกันทั่วๆไปคาราโอเกะก็แค่นี้แหละครับสเตอร์เข้ามาไมค์เต็มที่ก็ 2-3 ตัวไม่เกินนี้นะครับถือว่าดีมากนะครับและใครยังไม่พอกับระบบเอฟเฟกที่มันอยู่ในนี้คุณสามารถต่อเอฟเฟกนอกได้ ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวควบคุม Master Aux นะครับแล้วก็ Aux Return ต่างๆนะครับแล้วก็จะตั้งแบบนี้ ถ้าเราปิดตรงนี้เหลืองมันก็ไม่ส่งนะครับมันไม่ส่งในที่นี้ก็คือมันไม่ส่งขึ้นโปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ย้อนกลับมาถ้าไม่เปิดปุ๊บมันก็หายนะครับแล้วก็เปิดรับ ประมาณนี้ ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์นะครับ ร่วมพิธีเททองหล่อณวัดไม่รู้สิอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันได้หรือภาคบอลภาคได้หมดลิเกผมร้องไม่เป็นนะครับ ประมาณนี้เราไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับเปิดเพลงเข้ามาอันนี้เพลงนะครับตึบเดี๋ยวเราจะแต่ง EQ ให้ดู อันนี้ปล่อยเพลง นะครับเดี๋ยวเราแต่งเพลงเข้าไปสมมุติเรา เค้นแหลมหน่อย ไม่อยากเค้นเยอะเดี๋ยวลูกค้าไปฟังก็เค้นอยู่ดีแหละ นะครับเบสเค้นนิดนึงดูนะ โอ้โห
พลัดพรากไกลคู่
เป็นก้อน
ยิ่งอยู่เดียวกลุ่มอุรา ประหนึ่งชีวา ให้จา บาน ช้ำอื่นหมื่นแสน ไม่แม้นรักทำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคมเขียวฟัน เจ็บเจียนตายโท ยังรำพัน เรียกแต่จอมขวัญโปรดหันมา เฝ้า อาดู โทคุณจากลา โอ้เราใคร คนเจ้าน้ำตา ความหลังที่ผ่านมา ก็ลืม ไม่ได้
082-329-2891 ครับ1ซาวโปนครปฐมเครื่องเสียงต่างประเทศ คุณภาพจัดให้ครับ รับประกัน 3 เดือนเต็มครับ